พ่อเอ้ยเป็นจังไดน้องงวดสิมานี่พะนะ
เอาเราขอเลขตัวนั้น
อุ้ยขอเลขจะได้จะขอบ่อิ่มบ่อายเอาก็ดอกขออาจารย์หน้าลาหนอเพิ่นก็ให้กำลังสีซ่องผ้าป่าอยู่
หลวงพ่อแล้วให้บ่บัดนี้
เดี๋ยวเราก็บ่กล้าให้แล้วบ่กล้าบอกตรงๆแล้วอันทบาแล้วใบเป็นปัญหาอยู่ได้ล่ะนะ
โอ้เป็นปัญหา เอาบอกมาเป็นไงแล้วบัดจังไหน
อันไม่ออกเอ้ยปีนาเขาสิพาเจ้าทำบุญฉลองศาลาเด้อ
เออ เออ
โฮมสงกรานต์เฮ็ดใส่บุญยันหาโลดสั่นละว่า
เออเดียนหา
แต่ว่าศาลาเพิ่นเฮ็ดใหม่นั่นงามงามเด้นางอันบันไดขึ้นสามทางมีพญานาคตัวบักไงอ้อมบันไดคือแม่ล่ะ
เขียว
อันนี้มา
วันนี้3553ที่งาม
นี่
มีสามหา
โอ๊ย
ไม่อย่างไม่ไง
ภาษาหาสามสามหาสองตัวหนึ่งแม่ไปนักกดแม่ให้ได้สามตัวเต็มๆกว่า
เอาลงพ่อเจ้าสามตัว
ได้ตัวไหนตัวไหนไม่ไง
บอกไปเนี่ยตัวใด
ได้หมาน้อยสามตัว แม่ก็ขอแล้วไว้แต่ปีไก่เนาะหมาแล้วพานคือหยังนี่เด้อ
ไม่ไง กันเว่าเรียกพาขอสิเว่าเพื่อนแม่ซี่สู่ฟัง
จะไปหาเว้าพื้นเล่าเด้อ
เอาแม่ซี่เอ็นอยู่อันบ้านเฮานั่นแม่
เอากูหาสิจักดูจะไปเว้าพื้นเล่า
เราอยากกินป้นอีปู
ไม่หยังบาด
แม่บอกว่ามาส่งแล้วจะเคลียร์แล้วแล้วเคลียร์สันเดีย
แม่ก็ลืมตัวละล่ะ
งวดใจงวดขวาบ่มีผู้ใดเห็น เราก็จับคู่กับเสียม
ไม่หยังบาด
ค้อนลงลงปองแรงปองแรงไปขุดอีปูน้อยมาได้สามตัวเสด็จไม่ไง
ภาษาบ่อยากคนเห็นเนาะนะ
กลับมาวัดบัดนี้ไม่ไง กลับมาแล้วเราก็ล้างอีปูไว้เรียบร้อยแล้วก็มาดังไฟต้มหมอฟดรัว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 มันเป็นไง กลับ อันหมอนเดือนแล้วเราก็ไม่กาดหูหมอแม่ที่เราก็จับอีปูน้อยมาตัวหนึ่ง จับมาแล้วเราก็มาไต่ไม้เห็นป่ะมันก็ไต่ไปไต่ไปพ่อกลางมันก็ตกปอกลงแม่ซี่แล้วระวางซี่ละ
ฮะ
สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมระวาง โตที่สองแล้วก็จับมาอีกคือเก่าแล้วก็แล้วไปมันไต่มาคือเก่าแล้วก็ว่าคือเก่านั่นล่ะมาที่โตที่สามมีไง
ไม่หยังเอ๊ะ
มันโตใหญ่สันนี้
เอา
แล้วก็ใจปูตัวใหญ่ๆมันบ่ล่ะจับมาแล้วแล้วก็มันไตไหมมันก็ไตไปไตแตว่ามันโตใหญ่มันเลยไตเลยหูหมอได้ แม่ซี่เราได้วางซี่ล่ะ
จังไหนลูกล่ะ
มึงโตใหญ่กว่ามูมึงมาไตสองเทียแล้ววานั่นน่ะ
จะมาเอาเปรียบมันค่ะ
แล้วก็ใจปูตัวใหญ่ๆมาไตไหมมันก็ไตไปไตไปมันสิไตเลยหูหมออีกแม่ซี่แล้วได้ดึงหูหมอออกเพราะดึงไม่ออกสันนี้แม่บัดนี้ปูกระตกปอกลงกลางหมอแม่ซี่แล้วได้วางซี่ล่ะ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาแล้ววานั่น เราได้กินโปนิปู
มันก็เมียนความเล่าเนาะ
กันบ้าเลี้ยงอยู่เลี้ยงจิ๋วก็เป็นหิวกิ้วกิ้วยังไงบุ
บอกไปทั่วนั่นล่ะค่ะบอกว่าพื้นผู้คนละมันหิวข้าวหิวน้ำ
อีเขียวเป็นยังไม่ไง
เอาเป็นหยังนั่ง
เขียว มึงเป็นยัง
ข่อยปวดเหี่ยวไหม
ว้ายหามเคยปวดเหี่ยวกับว่าไปหาฉี่หาเหี่ยวเนาะมันก็ได้
ยังไม่เหี่ยวหนีไปเหี่ยว มองอื่นยังไม่เหี่ยวหนีโลกเขื่อน
เอาเดี๋ยวไม่
เอามันเป็นยังไงเดียวเนี่ย
เป็นข้าวปวดท้องเป็นปั่นยังไงผมไม่ไง
เป็นปั้นปั้น
เออ
เอามันไปจะว้าย
เอา
หาเลย
ไม่ไง
ว่าเป็นเหี่ยวธรรมดาเด้อแบบนี้เด้อโหเหี่ยวมันแตกก็ได้หามเลย
เหี่ยวหยัง เป็นไง
พ่อพระหูจักว่าจะขวางสิวะโอ้ยตายตายแล้ว หั่นอยู่โอ้เอา
มาแต่ไหนไม่ไง ยางค่อยๆเขียว
คอยคอยยาง เอาคอยยาง
เบิ่งมาตอนไหนไม่ไง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
เอายางเร็ว
โอ้ยน้อง
เบาๆเบาๆไม่ไง
สะเม็นยากเนาะกูยังเฝ้าไปส่งเขากับห้องอยู่
เจ้าเป็นเมียหมอตะเมียเจ้าเบิ่งมันดู
เอากูกะหูจักกูหันหลังกูยังเฝ้าอยู่ ซอยมาได้ มามึงไปมาดอกว่าทำหมดอีหลี ว่า ไม่หนังก้อน ใส่เหล่าห้านี่ว้ายต้นลูกอีเขียวตกตะลา ตะลาเออ อามึงเอ้ยมีว้ายสายเอกกับล่างออกมาน้ำก้นพอดีโอ้ยตายตายตาย
ฮะ สาย
ว้ายมันเป็นทนายแต่มันอย่างเงี้ยน้ำยางอยู่ มึงกับเบ้งออกไอ้เปียงสายเอมึงจะไปยุ่มร่างไก่มีมึงยัง
อีเลียด
ไปไปเลยเอามันไปโรงพยาบาลเอามันไปโรงพยาบาล ดึกแล้วกูเชี่ยว
ห้องหาแม่งอีปอบยังแบบสี่ว่าสันมันก็บอกห้องเฮงจังสี่
ไปด่ายาแล้วเนี่ย โอ้ยน้องนี่มึงเป็นยังไงเดี๋ยว
เป็นหยัง
กูเชื่ออี
โอ้ยนี่นี่
เฮ็ดแห้งหลายกูจะได้ผัวใหม่หามึง
น่าจะได้สายเฮบ่ขั้นน่ะพี่พ่อยังสิเอาผัวใหม่อยู่เฮ้ยสมานายแท้กูก็ว่าสวยแล้วตายตายตายว่าแม่นบักพอกมันจมพอแห้งแล้วติบาดนี้
ไปเร็วไปเร็ว ย่างเร็วตกไปโอ้ย ฟ้าวฟ้าวนะแปลงแห้งหิวเขาแห้งมีแห้งล่า ย่างซาถ้ามาก่อนเดี๋ยวกล้วยกูสูได้เมื่อเนี่ย มั่ววัวรั่ววัวรั่วจากลูกผู้ใดเนี่ยเว้ยไปไป ทองตื่นขึ้นมาย่ามเศร้าเฝ้าจุงกล้วยมาขี่พี่น้องเอ้ยแส่กะตีนำทายกล้วยกับเปล่ายางเหนือหิวกับหิวเมียกับเมียลากะลา พ่ออยู่ได้ย้อนกล้วยตัวนี้ละวะ เพราะว่ากล้วยผู้ขามันเป็นตัวแม่ตัว จะเบิดลาจะเบิดอาญา นางลาไอ้ ทองลา หิวก็หิวใจหน้าตั้งแต่ตี 4 ตี 5แม่พ่อย่อมาส่งเข่าทองเลย
น้องเอ้ย
เมื่อยเสียเกิดพี่น้อง
โอ้ยนอกฝนแห้งตกตีนทางแห้งจืดมาหาบ่แม่มาลาตัว
นางลา
โอ้ยตาย
เฮ้ย เร็วมาเร็ว
โอ้ยหามึงเว้ยแอบมาเบื้องหน้าเบื้องหลังตาละกูตำต่อโคละฮะนี่
เจอบาทาอะไรเงา นี่ละแม่มาส่งข้าวสวยเหตุผลจะสิละท้องในศูนย์เมื่อนี่ แล้วคนนี้ด้วย
ว้าย ขั้นแค่มันทางขั้นน้อยขั้นจ้อยกับมือเนาะสู
ทั้งหิวทั้งเมื่อยทั้งลามาศาสตร์สั่งแม่มันแท้แม่นี่แม่
จะมานายคักแน่จะหัน
ฟ้าว่าคนนี้ในทางเราเนี่ย
เอากะจะเสียแล้วมึงจะเป็นมะเขียวกูละ
เสื้อเขาลูกเขาเต้าจะมาเสร็จสวยเป็นไงปะนี่ เขาซะหรือว่ามันพาเพนเนี่ย
โอ้แม่กับกูจับล้วนละ
เอาจากมาซาสั่งแม่แต่แม่
ว่าจะมาแม่มันสิบา
มันผิดแม่มันสิแม่
โอ้ยเนาะ
ลูกสูนได้มือเนี่ย
เอาสู้หยังอีกฮะนี่
ท่านกูสูนเป็นให้ก็ลูกสูนนะ
โอ้ยตายฮะ
มันหิว
เอาหิวแม่ก็ยังมาอยู่นี่เด้
มาสวยแท้
เอาแม่ก็ข้าวไปจังหันอยู่เนาะ
ยากน้ำบาดน้ำบาดแต่ไม่ออกมีแต่เจ้าผู้เดียวนี่ตี
เอา
ลูกผู้เดียวนี่เนี่ยครับมันตายถิ่มเจ้าเสียจากไหนเท่าจะห่วงว่าสิมีลูกอีกบอก
เอา
ฉันดาน
โอ้ยมาหอดมาใส่กูสุดไงแต่ว่ามันเอ็น16โอ้ เอากันหิวกันลากกันมากินตัวลูก
เดี๋ยว
นะ
หัวหน้าเจ้าเรียนเรื่องหยังเมื่อเนี่ย
เอาก็ก้องเขาไล่ขาแม่นี่เนาะ
มึงเข้ามากองไงช่างแม่มึงแต่แม่
เอาก็เอามากว้างไงถึงตัว
ตั้งไหนท้องถึงกินเบิร์ดละแม่
ขันกลัวกว้างน้อยมากมึงกะขากูเพิ่มตัวสันดา กูประกันดีก็แก่ต้องกูย่านถือขา
แล้วเจ้ากองยังไงมาสิเจ้าหมายความมาจากไหนเนี่ยแม่
กูกับว่าหูจักคือกันแล้วว่าผู้ใดสิตายสิย่างมื่น
เปิดออกมากินคือแม่
แม่สิหาชุดกินเอานี่ละ เดี๋ยวแม่เกี่ยวแม่ขวบกูละนายลูกนายเต้า
กองไงเบอร์ไหนก็มันติดเบิร์ดคือเก่าละมื่อเนี่ย
นี่ดิน้ำมันย่างดีนี่ข้าขอน้ำมันเพิ่นอยู่มาเลยสวย
โอ้หน้าโปโลเล็กกุดว่าแม่เนี่ย
ใส่ว่าธรรมดาที่แค่บ้านแค่เมี่ยงเพิ่นมากินมาท่านน้ำนอ
เร็วแม่
โอ้ย หามเอ้ย เอาว่าไม่ได้ปิ้งป่ามานั่งอยู่บ่เมียนตัวนี้นี่โอ้ยโอ้ย
เขาก็มันไงแบบไอ้เจ้ามาแค่ปั้นเดียวนี่นะ
เอาปั้นเดียวไม่ก็ห้อยเกียร์มานั่งอยู่ดอกไว้เนาะ
มือละเมื่อกูจะฆ่ามึงก็เก่าอ่ะมือนี่ละ
โอ้ยอย่ามาจักสั้นพอ
เอาปั้นนี่จะไหนชอบสิกินิ่มเนี่ยฮะ
เอาไปหยังสีบ่อิ่มเข่าปั้นบักไงเนาะ
ปั้นมาไงก็บ่ยินดอกน้าเขาน้ากินก็บ่มี
โอ้ยแม่ห้อยเกียร์อยู่ดอกมันนัวอยู่ดอกเอาซิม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 ขันว่าเสียน่ะนะ มันเป็นหยังมันสีบ่แซ่บเลยเข่าห้อยเกียร์เนาะ ไปกับมาตัว
มันคือจาง
นี่ อ้าวคือห้อยเกียอยู่มันคือจางแท้ค่ะว่าเฮ้ยเบื้องภาษาเนี่ยเสียประเดกข้าให้ตื้มกัน
คือเห็น
ประเดกก็อยู่ไหงีนี่ล่ะ ประเดกไปเก่งกาบกูเล่นอันไหนี่ดองไว้จะหลายปีใส่ไว้เลี้ยวอ่างว่าท่านได้ใส่ห้ามให้มันอยู่ เนี่ย เอานะ ไม่ใช่ประเดกเลี้ยวเอาสิมึง
อืม โอ้
ไปหยัง
อืม
โอ้ยไปเรื่องครับนั่นจะได้ใช่ไหมเนี่ยมันสู่จากรสชาตินี่ว่ามันสีแซ่บสีนัวแซ่บไหนเอา จะเป็นหยังนอนลูกนี่นอน ไม่หยังอีก โอ้ย เนี่ย คนละนายลูกนายเต่าโจ้ยว่าไงป่านนี้ยังได้ป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่ในลูกไปนี่มันเป็นโพดเป็นโพอีหลีเด้ก็เรานายแต่จังว่า มาเทศกินปลาหมึกแม่ไม่หยังที่นี่ พวกน่ะลูกซี่ใส่ก๋วยเตี๋ยวลูกซี่แซ่บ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  นี่ อ่ะมึงเป็นแม่มึงหยังอีก ไง เอาไป กูจะมาสูนแค่นอนแบบนี้นอน หือ ก็จะมาเห็นกูเปิดกูนายพักแค่ลูกปากกู มึงเป็นบ้าอีหยังจะมาหาค่ายของค่ายน้ำกินแบบนี้เหรอ
อื่นบ่ได้
เฮ้ยมึงกูจักว่าเขามันรอดแล้วแค่ไหนล่ะสมัยชั่วมือเนี่ย
โอ้ยมันก็ครับในโหดบ่
ข้างง่ายมันก็ตั้งใจกินรถไปหยัง
โอ้ย
กินข้างง่ายข้างใหญ่ไม่สิมีเมียมีแห้งไทยไทยหน้าสิเนาะ
เพราะมันกินยาสูบได้เพราะจะกั้นใจกินได้ยังไง
จังสี่เรามึงเล่าหยังกัน
กินเหล้าไปนะครับ
มึง กูสิยามป้อนน่ะนะ สร้างไว้มาหาค่ายกินกูก็เสียดายเนาะ ไปง่ายลูกปล่อยเมีย อันก็แม่น้อยไหมผมก็ไม่งานค่ะ มึงไอ้ของแม่ก็ยังนำเขาป้วนมันจะตั้งทุกอย่างไม่ลูกข่อย คันเล่นงานได้เอาไปจองมาหมด จะใช่ที่อุ้งก็แบบว่า มันก็หัวแต่จองเนาะลูกข่อยมันก็อ้ำเอาอ้ำเอานั่นแหละ ต้องเท่าปากมึงน้ามามึงก็ก้อนตัว อะไร เอาเป็นแม่ไม่อยากเอ็ด
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
มันจะไม่แม่ไม่อยากเดี๋ยวนี้
เศร้าเศร้าเศร้า
แล้วหันไปว่าห้อยเจ็บไปว่าพ่อแจ๊บไฟประเดกกันยังว่าพ่อแจ๊บตัว
อิ่มแล้ว
มันจะไม่อิ่มหยัง ได้ไม่กินได้ไปใช้ให้ใช้หน้าต่อหัน
แต่ผมจะต้องไปไทยนี่แหละแม่
ได้จ้ะ เฮ้ยเดียว นั่นละมึงดูมันเป็นพวกได้จะว่าได้เจ๊ออกได้ดูไปมันถึงขั้นไงไงโป๊ะโปมนี่แหละกันได้ยามป้อนแล้วลูกไปมันหลบมากขึ้นจิตใจนี่กันยังว่าพูดนะ โอ้โหลื่นลูกบ้านลูกเมี่ยงเพิ่น หลัดไง เอา กูก็ยังอยู่ว่าเป็นยังเอ๊ะ ฮะ กูซื้อเลข3ตัวมันคือบ่ถือค่าจับสิ่งแน่นอน ถือมากูเต็มๆเลย สักกระโพดกระโพดบานกูสิย่างตี
นั่น
บักไหนล่ะดื้อขึ้นมา
เดี๋ยวบักจอมมือไฮโลเนี่ยนั่นน่ะ
มึงอยากตายบ่
สันดานแน่นอน
โว้ สันดานนี่นี่
พอว่าผ้านอนกับร้อนฝัดไฮโลบนมือสันดาน ถือใจหลายเอาไว้มึงเล่นของเขาได้ยัง มองหน้าหาพร้อมที
ไม่ จะมาลาพ่อกูเด้อพ่อกูตายแต่โดนเราเด้อ
เห็นพร้อมเงินพร้อมขึ้นมาแล้วพร้อมไข่พร้อมมาเลย
ปกติแม่มาเบากันขึ้นหลังเลขค่ะเนี่ย
ไม่มึงมากูญาติมึงสติ
ป้าโทษป้าโทษมึงเก่งมึงเข่ามาเลยกูว่าได้ยากกันแล้วกันละภาษาซ้ำ มึงหูจักนักเลงน้องซ้ำหน่อยเกินไปซะแล้ว เฮ้อ บักนักเลงกระจอก
มึงเจอแน่กูไม่เจอกูงานพระธาตุแล้วแบบ
ได้เลย
มึงออกไปนอกวัดนี่กูไม่ตีคนในวัดกูอยากบาป
เฮ้ย
นอกวัดนอกวัด
มึงล้างเบิ้งโลดขันมึงยางติดบ้านนี่ซะแล้วมึงหูจักนักเลงน้องซ้ำหน่อยเกินไป
กูด่ะ กูไหวไปกูมึงด้วย มันเขาที่เตะปากมึงก็น้ำไหวกูอยู่นี่ เอา คือลิ้นครับแท้ประเทศไหนเอา จ้ะ โอ้ยหลับตา เอาแล้วลิ้นเอาสวบแป้งด้วยสวบแป้งด้วย อุ้ย
เต้ยกับชิเต้ยนี่ละ
คนเลยว่าท่านไป20ท่าน
เลี้ยงกูเสียคนเสียเปรียบพี่ตากูเสียเปรียบละโอ้ว่าเมียง
เอาละ โจกหาบาทมายำไม่ตี
รถหาหมากมาหยำแม่งก็ได้ดน
ไม่ยังหลักผู้บานั่น
นักสู้พันข้าวเหนียวสักต้น ขอเสียงนักสู้พันข้าวเหนียวหน่อยเลย ปวดน่ะน้องซ้ำพี่น้องกูเบิด เป็นได
ยี่ห้อยังกันเนี่ย
สร้างดาว
สร้างดาวเมงก็เป็นจังซี่ไปเถิดทั้งคู่
เอามึงถือเกือบโลกเฮ็ดแม่งหยังล่ะฮั่นเหรอ
แม่งสิ
กูเอามันก็น่าเหรอเข้าพยอพอย เสียงไหนเสียงไหนบัดมึงเจอเข้าพญาไฟกว่า ลุกขึ้นมาเลยดิ มึงเที่ยว
ยิ่งถือปากอีห้างเนี่ย
โอ้ มึงสิไปใส่เรา
เอามีมืออยู่คือใส่ตีนแล้วเนี่ย
ใส่มันสิเป็นหยังล่ะฮัน ฮะ
ก็อยากสุ
เอ๊
สาธุอีแม่เอ้ยไปตายสุกๆเลย
มึงจะมาบอกว่าแซ่กูอยู่นี่เด้อมึงหูจักว่ามึงอยู่ใต้ตีนกูนี่
คือเล่นคักเล่นแน่แท้
ฮะ เล่นกันสิเป็นหยัง
มึงอย่าบ้ากูเลยเนี่ย
เออกูก็หูจักว่ากูเหยียบบ้ามึงอยู่มึงก็หันไปเบิ่งเล็บหยังมึงเฮ็ดหยังว่าหัน มึงป้อมเห็นว่าเกิดกูนั่นน่ะคันเห็นกระทาบขึ้นมา สันดาน
ป้าก็เหยียบหนากูคักแท้
เออ ไม่เอา
อีห้าอย่าวัดปากกู
เหยียบแม่มึงปุ้ยปุ้ยพูน่ะ
เอากระเทยอะไรมันก็มาเหยียบหัวกูโลดเอา
มึงจะมาฆ่ากูนะ มึงจะฆ่ากูนะ
พอใจ
เยี่ยม แน่นอน โอ้ โอ้ย หามึงเอ้ย อะไรจะมากูเกือบฟาดอีปีกูเปมึง มีแต่ว่ากูจูกมึงใส่เกือบเปิดได้หละฮะนี่ ไม่หยังแบบนี้ ฮะ ไม่หยัง
เล่นคักแท้
เอ้า
มึงถอดออกมึงถอดบ่หน้ากากนี่ถอดบ่
เอ๊ ว่าถอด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 
โอ้ย มาเลย สาวหัวมันเหรียญก้อนนึกกลัว
ตายโลด
มันก็บอกกูตายแท้ๆบอกหรอก
ตายไม่โลดละ
อันไหนกับแม่สองคำกับแม่เท่าไหร่
เอาเกินไหมกูทำเอง
มึงลงไปเอาที่มันเนี่ย
เออ
โอ้ย
อ้าว
เอาอย่าง
มึงเอายี่หลี
เอาอย่าง
เออ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ เป็นวินหัวพวกจังสิ ว่าแบบความดันขึ้นตีเท่านี้โอ้ยอย่าความดันยาเบาหวานกูใส่หาเนี่ย
ตายรถ
โอ้ย ช่วงวันละลาออกลูกแล้วก็ได้มาขอบบุญขอบคุณไม่ยินภาษาก่อนหาเอา เว้ยไม่ยินภาษาแล้วไปยังระบาดที่เนี่ย ว้าย ตอนนี้ตอนนี้ มาโค้งขาแม่มาโค้งขาแม่ ตอนนี้ อบตอบตอบอบต มาโค้งขาแม่มาโค้งขาแม่ ตอนนี้มาโค้งขาแม่ เอา
ว้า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 ทางเขาโค้งว้าว้า
ผู้ใด
มันดึงขวานมาใส่มึงว้าว้าว้า
เอา
ว้า
นึกว่ามีคนเต็มคนเดียวกว่าใส่หัวกูบาทที่เนี่ย มีป่ะ
ดึงขามมันตำรวจไว้มาเลยบางไงนั่น
ว้าว ตายแล้วตายแล้ว มาโค้งขาแม่มาโค้งขาแม่ บอลต่อบอลต่อ บักสันดันหมา บักหมากี่ข้อคืน บักลิ้งสมองบักลูกทะเลพี่บักลูกดีดี
ว้าย
แม่มึงแม่มึงแม่มึงบักพ้อง มีภาษารับใจเหรอพวกฉันเนี่ย ไม่ตั้งนั้นระบาดที่เนี่ยน้ำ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 เอาน้ำมาต้ม